เก็บมาแล้วนี่หว่า <laughs> พูดอะไรวะ
รู้แม่ง
อ่า
ยิงจริงๆนะมึงสีเฮียอะไรกันแน่เนี่ยสัตว์
<laughs> กูสีเขียว กูอยู่กับมึงผู้ทักสันติราษฎร์กูว่ามันอยู่ข้างบนหอคอยแหละเชื่อดิ เอ้ยเฮ้ยฟ้าฟ้ามีคนยิง ฟ้ามีคนยิง
ไหน
ได้ยินเสียงอ่ะมึงไม่ได้ยินเหรอ เนี่ยไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ใช่แน่เลย ยิงมันเปล่า
ผมว่าควรจะยิงว่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
แป้งแง่งเลย
เฮ้ยมึงก็ไปเช็คศพดิใช่เปล่า ใช่ใช่ดูดิดูดิ ใช่
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันมีคนข้างๆอีกคนนึงอ่ะ เนี่ยที่มันอยู่แถวๆเนี่ยกูเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
มันเป็นโจรไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปตรวจสอบศพทุกตัวก่อน
คิว
โอ้อยู่เป็นฝูงเลยสัตว์
เดี๋ยว เทเลลิปคิวคิว
คิวเฮียหลอนนะ
คิว คิวมีคิวคิว
มันกี้ออนชิต อะไรก็ไม่รู้เขาด่า
มันยิงกูตาย มันยิงกูตาย
คิวคิว
ไอ้นี่ innocent
มันกี้คิวคิว อินโดเซน
innocent
อันนี้คือสอบมึงอะ
เนี่ยส่งกู เฮ้ย
Ask me
เป็นไรเธอเลยเหรอ
เป็นโจร
เดี๋ยวกูช่วยโจร
เป็นโจร
เดี๋ยวกูช่วยโจร
กูเป็นโจร
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอาไอ้คนนี้ก่อนเลยป่ะ
อืม
อุ้ยมันเยอะว่ะมันเยอะ
มันเยอะ ไม่ธรรมดา
เฮ้ยยู
ไม่ธรรมดา
ไอโทเลเลตเฮ้ยไอ innocent เกือบรุนละกู เฮ้ยเฮ้ยในบ้านมีตัวหนึ่งเอาแม่งเลยเอาป่ะเอาป่ะ
Oh guys, I found a golden block.
ผมว่าต้องจุดประเด็นแล้วแหละในบ้าน
เอาคนไหนดินี่ไอคนเนี้ย เอาคนที่กำลังเอาไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่ทีวี
เอาเลย
I don't give a shit.
ลากลากลงมา
เอาเลย
ลากลงมาก่อนลากคลิป
Tactics dead.
ต้องลากคลิปลงมาก่อน
Okay, so try to test anything working now.
งั้นกูขึ้นไปยิงมันเลย นะ
Yeah, anyone wants to use?
ยิงค่าย
Do you want to go in? Do you want to go in?
I terrorist เฮ้ย
Anyone wants to go in?
I innocent
Do you want to go in though? Mate, you go in.
โอ้โหเยอะขนาดนี้แล้วกูจะยิงยังไงเฮีย
You go in. You, you go in. You go in. You go in. I don't trust any of these guys.
เยอะชิบหาย
But Bear cat. Cat. You
โอ้ย
go in. Go in. Test. Go in. Go in. Uh, mate. I'm, I'm gonna see if you're
มันพูดอะไรกันเนี่ย
I do this. Yeah, you good, man. You're good.
ว่าเราต้อง
I'll,
ข้างล่างข้างล่าง innocent
alright. I, I know you're innocent now. Do you want to go away and just like leave these guys alone?
ต้อง เปิด hardcore mode ไล่ยิงแล้วแหละ
Because I don't trust any of them
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
at all.
แต่มันเห็นเว้ยมันแค่นี้มันก็รู้แล้วว่ากูเป็น
Like seriously, like they're like
โจรเฮีย
so sketch.
ลงไปหน่อย
Hey you
Oh, lava.
Hey you Hey innocent Hey
เป็นห้องอ่ะ เฮ้เฮ้
<laughs>
ว่าต้องยิง แล้วแหละ
You, you go. Can you laugh at me, mate?
ต้องยิง
I
Go home go home มี
แล้วแหละ
innocent
You go.
ต้องยิงแล้วแหละ ผมว่าได้เวลา ต้องเปิดศึกแล้วแหละ
I'm scared.
ไอ้ยงั้นงั้นกู เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
ลงมาลงมา
You're, you're good. We know, we know you're innocent.
มึงอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่อยู่ในบ้าน
Yeah, um, if I die,
มึงก็ กาดเลยตรึมเลย
you
ว่ากูคงต้องเปิดศึกแล้วแหละ
here's a kiss.
สักหน่อย สักหน่อยเอาเลยดีกว่าเพื่อนกูมาดิ
Oh, you can't hear me?
เต้ช่วยยิงกันดิเต้ยิงแม่งเลยสองคนเต้แล้วยิงยิงยิง
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้ยกูตายเลย กูตาย
<laughs> กูไม่รู้กูยิงแล้วกูไม่สนแล้ว
Oh, oh no.
ไอ้คิว
Oh no, it's happened
คิว
อ่าเรียบร้อยเหลือโจรและ
again.
สัตว์
Oh no. Oh shit.
โอ้เชี่ย
เฮ้ย
Yeah.
Is it is it is it real?
Hey hey
Nah, nah, you, you shit.
Fuck.
Try again.
Okay.
<laughs>
Is it blue?
I am the Fat
Uh, he already said.
<laughs>
No, you, but no, it wasn't red or blue. You, no, you were closer, closer, more blue.
ไอแอนเดอร์แมน
Green?
Um,
I am a
I, I don't, I, don't, I, I, I trust you.
Superman. <laughs>
You tried. That's all I needed,
ปาเบิด แม่งเลยสัตว์
just to try. No, no, it's brown. My favorite color is brown.
เฮ้ยเอามันเลยว่าเอามันเลยว่าเอามันเลยว่า
แมน
Brown like a woman.
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูทักทักมันก่อน
สนใจหน่อยไหมเพื่อน อ่ะ
Shut up.
เอา one
Chunky girl.
เฮ้ย you
two three
the
That's what they like.
go go
the boss the fat
กูตรวจสอบก่อนสัตว์ไอ้เหี้ย
Let it go.
innocent
Let it go, mate. Trust you. He's blue. But
เฮ้ยฟันระเบิดใส่กู
And that is a traitor, because they
story.
I am
reinforced
the
Oh, because
it.
fat
I seen that.
<laughs>
I
he you blue because
I am the
seen that. Don't lie to me.
we got knocked off with a um,
best
Don't even try, boy.
minecart.
Don't even try to hide. I seen that.
โอ้ย
I
I seen
โอ้ย
don't care if your team.
ไฟไหม้ประตู
โดนยิง
นี่กู
I don't, I don't care.
เต้
จะออกยังไงเนี่ ย
It's it's a hack. I just trust you in general.
ช่วย ด้วย กูออกไม่ได้
อยู่ไหนเต้
กูอยู่ในบ้าน
Mate, I, okay, let's go. Let's go to lighthouse now.
เต้คนข้างนอก เป็นโจรแน่เลย
I trust you fully.
ใช่เหรอ ไหนไหน
คนใช้สไน อ่ะ
We're going upstairs in the lighthouse.
บนหอคอยอ่ะ
We're going upstairs. Okay, we're at the top of the lighthouse. Oh mate, no, no, no,
ไอ้เฮียนั่นด้วย
Hey
no, no, no,
เต้ยิงแม่ง
you
no, wrong way, wrong way, wrong way.
เลยเต้ไอ้เฮียนั่นยิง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 
The right way.
ไอ้เต้ ไอ้เฮียนั่นก็บนหอคอยยิงเลย
Yes, go this way.
Someone's shooting at me. Someone's shooting at me.
What the fuck
Someone's shooting at me. I'm near the lighthouse. I'm near the lighthouse.
Kill me
ยิงมายิงมาเต้มาดักอยู่มาดักอยู่เต้
Lighthouse.
Kill kill
Okay, keep, keep an eye on this guy. Keep an eye on that guy.
ยิงมาเลยเต้
I'm gonna hold the downstairs.
กูลูกกระสุนหมด
Keep an eye on him.
ไล่ต่อดิปืน พกมีเปล่าเลขสองอ่ะ
You got more health than him. Oh, no, you don't.
เอ
Kill kill Yeah
อ <laughs>
What the fuck
Too slow.
ผม innocent ครับ ผม
Did you hear that?
ไอ้กูก็ innocent เฮ้ยเราพวกเดียวกัน
เราต้อง
เราพวกเดียวกัน ใครเข้ามา
Yeah, mate, I, I trust you.
ยิงแม่งเลย
ยกว่างยกปาระเบิดไปแล้ว เพื่อน
Son of a bitch, what?
ไอ้เหี้ยนั่นคงไม่กล้ามาอยู่พวกเราแล้วแหละ
Oh, shit, did you move? Oh,
Alright, I trust you, Robot Word, but I don't know about anyone else in this lobby.
Hey you
หืม
You trust?
คิมว่ะ
Team Monkey, eat a dick.
I am
คิมบอนนี่
the fat
hang on.
<laughs>
คิมบอนนี่
Yeah, we know.
Team Monkey killed me last time.
ใช่เอาละเอาละ
คิมบอนนี่นี่มันคิมบอนนี่
Freaking homo.
Okay, guys, I'm, I'm gonna, I'm gonna
Fucking note
Actually, I do not want to be up here.
keep an eye on the downstairs.
I'm gonna get sniped. Robot Word, can I jump down?
เฮ้ยกูว่าไอ้ไอ้
Oh,
เอ้ยไอ้แม่งมาลุมเราแน่เลย
and then
No, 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 no,
กูว่ากัน นะ
Oh, jump down here too.
no, Decker, I like, I like,
These chunks look shady.
เอ้ยไอ้ innocent
mate, I don't,
yeah
even if he's a team, I want to give him a kiss.
I'm probably just gonna throw a grenade down. Just.
What kind?
Oh, that kind.
I am the fat
I like that kind.
เฮ้ยมันตี
เฮ้ย
มันตีกูอะตีกู
I'll throw one downstairs over.
อะ
Oh, I
เฮ้ย เล่นกับมัน ป่ะเล่นกับมัน
yeah, same spot.
เล่นกับมัน กลุ่มแก๊ง เอาแม่งเลย กูว่าเอา แม่งเลย
Oh shit, look at that fire.
กด F ไว้กด
เอามันเลย
F ส่องไฟฉายใส่หน้าแม่ง
What?
ถ้ามึงเป็นโจรแปลว่ามึงทนไม่ได้กับไฟฉาย
What?
Yo, you just killed a
They call me
Dark the Dark Vader
traitor.
L back in
น่าเคยเด้อเกี่ยวที่อะไรสัตว์
now.
ไล่ไล่
โอ้ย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 โอ้ ย
Eat a dick, Team Monkey.
ตีเพื่อนกูอ่ะตีเพื่อนกูอ่ะ
ตีหัว
ตีเพื่อนกูอ่ะ
ตีหัว
เอาเดี๋ยวเข้า
ตีหัว
เข้ามายิงแม่งเลย
hardcore อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวใครเข้ามายิงมันเลยยิงมันเลย
Team Monkey, we're
อ้าว
อ้าว
done with you.
จบแล้ว
He's one up.
ชนะ อีกนิดนึงอ่ะ
นะ เยอะกว่ากูอีกไปสี่กูสี่สี่กูอิน
เฮ้ย โอเคกูเป็นและ terrorist
กู innocent เฮ้ยเฮ้ยแพนด้าแพนด้าแพนด้ายิงกูแพนด้ายิงกูฆ่ามันดีกว่าไปเร็วเร็ว one two three ยิงยิงยิงเอาสไนยิงกูเหรอ
แอนดา ไปไหนไปไหน
Hey,
เอาสไนยิง
Hey, hey, hey.
ไปไหน
กูเหรอ
you guys set off the grenade.
มึงเอาสไนยิงกูเหรอ
Fuck you.
เข้าบ้าน
Okay, guys, uh, Chaos in the Kaba, he just tried to kill me.
เข้าบ้าน เข้าบ้าน
หัวเกียร์เลยเฮีย
Uh, you know, I, I don't like it.
Chaos, you're about to get wrecked, mate.
Kill kill you kill
โอ้ย
Bomb in the
Where's Chaos?
Someone
Kill him, yeah.
hole.
please give me a gun. I got no gun.
I know
Give me fire give me fire.
Um,
<laughs>
Like, I literally have no gun. Oh, I found one, I found one.
เฮ้ยทำไมมันขึ้นเป็นแบบจุดมืออะไรอย่างงี้วะมันคืออะไรอ่ะเป็นเหมือนลูกศร
จุดมือมึงกด C ซื้อ item อ่ะ up up สามมาแรกให้เต็มก่อน
was it you, Tackker? Yeah, it was you, Kaba. Mm, Kaba,
กด C ซื้อ item อ่ะ up สามมาแรกให้เต็มก่อน
monkey.
กดซื้อนี้แล้วก็
No, don't kill him on sight. Just like,
กด C แล้ว buy อ่ะ
you know, whatever. Kill him.
อ๋อ
Alright guys, are you kidding me?
นี่มันบอก เป้าเลยนี่หว่า
Set off C four
บอก พิกัด
มันบอกระยะทางด้วยว่า
in like all three spots. I'm just
Yeah, I, I'm sorry, I'm
ใครอยู่ไหน
gonna, I'll, I'll keep following house.
okay. Kill,
อ๋อ
just
Someone get the middle and someone get that top house.
sus. If you want, if you want to kill him, go ahead.
We'll plant it at the same time.
I'll, I'll support you.
ผมเป็นผู้ช่วยโจรครับผ
And you
ม
Sorry, uh, I don't know how to anagram that.
โอ้ยมาเต็มเลยคนไหนเป็นโจรวะเนี่ยเต้
That's that's because he's a traitor.
หืม
And where are traitors
ไปกลุ่มเนี้ย
really
from?
ที่รู้ๆอ่ะ
Let's see.
ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่ไอ้พวกเนี้ย
Yeah.
ไม่ใช่ไม่มีใครเลย
I found a trader.
กูตามตำรวจไปดีกว่าไป
Who?
Do you, did you?
This guy was like eyeing me down with his gun, so I kinda he was he was about to shoot, but he was a traitor, I swear.
Who is it? Who?
Like, where is he?
What do you
This faux me and the detective are checking him out right now. R I P poor kill.
เช็ค เช็คเช็คกับบอร์ด
I'm getting like freaking dick smacked by a freaking ah.
Where is he?
มียกส่งมาแล้วหน่อย
เป็นอะไรกันเนี่ยโอ้โอ้โอ้
Team Monkey?
โอ้ you เฮ้ ย
Yeah, that's the guy who shot me. That's the guy who tried to shoot me.
innocent
You, you're a bully to me. You're just trying to kill me.
เอ้ยเลือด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 เขาเขาเรียกว่าอะไรนะไก่
ขาด มั้ง
Freaking Team Monkey.
ในบ้านไหนวะ
เจอใครกูยิง แม่งหมดแล้วไม่ไว้ใจ
Oh, mate.
ใครแล้ว
Uh, mate, I don't, I don't know.
เป็นโจร
The boss friendly friendly friendly
I don't know, mate. I don't know. You want, you want to, you want
friendly
Team Monkey, dude. I don't know if we can trust him, man.
กูกูเป็น โจร
No,
เป็น ลี่
mate, he's not saying it right. He's, he's
L summer
friendly friendly
mispronouncing it.
London?
innocent friendly
Now he's kicking me
Mate, look at him. He's wearing a mask, man. I, I, I know we're all wearing masks, but look at his mask.
That was the worst thing I've ever heard in
Pretty suspicious.
yeah yeah yeah
Oh,
my entire life.
บัก
shit, I don't want this. I don't want to make him stand off, mate.
Oh, no, there's two. Shit.
I don't.
Alright.
No, he, I think he's actually alright.
You pick one.
มึงเป็นตำรวจหรือมึง เป็นโจร
Oh, really?
Okay, okay. Look at things start to
Oh, okay, I'm gonna choose this guy.
He's got to be a thief.
เฮ้ย
ในพริบตามันยิงกูก่อนเลยว่ะ
Someone just killed someone. I'm go I'm guessing, I'm guessing. Someone just killed someone in the house.
Oh, man.
Oh, someone just fell off. Oh, it's so dark.
I innocent
Someone killed two people.
โอ้ย
Yeah, he fell off the edge and killed himself.
เต้คราวหลัง เจอระบอด
I'm sorry, I'm sorry, don't come in yet.
โวมึงยิงเลย นะ
Don't come.
เอ
Oh, you can come.
อกูบอกแล้วอย่าไปเชื่อ ใจใคร
Other guy, don't come in. I don't want to do this.
ไม่ไว้ใจ ใครแล้ว
Trying to break through our window. What the hell?
I'm starting eight.
มี
ไม่ปืนกู
ใครยิงมึง
ปืนกู
Why does the fucking Twilight
ไอ้ที่มันน็อกอยู่ข้างล่างอะก็กินไอ้สัตว์
stinking play?
Is shooting me.
ยิงแม่ง
I can't fucking hear anything!
มึงรู้ได้ไงกูอยู่ข้างล่าง
Free dust.
Kill me
Please relax.
มึง
fucking dog
มึงมึงมึงอยู่จอนมึงอยู่ตำรวจมึงมึง
เออ
เอ้ย
ยัดเตะ
<laughs>
หนูหนูปิดไว้
อ้าวอ้าว
อ้าวไอ้มึงเหรอ
อ้าวได
ขอโท้ษขอโทษกูไม่รู้กูไม่รู้
มึงยิงกูทำไมมึงก็อ่านชื่อดิ
เฮ้ยกูเล็งแล้วกูยิงเลยกูไม่อ่านชื่อ
มึงยิงกูเหรอ
What's going on? What's going on, guys?
มึงทรยศกูเหรอ
ก็ โทร
Lots of people being dead and me running away.
ไอ้เช่นมาน้องอ่ะ อยู่บนหอคอยต้องยิงแล้วแหละเต้
ใช่เหรอ
Fred Durst.
ยิงดิ ยิงยิงยิง
How's it going? Hey, Small
ไอ้เนี่ยเมื่อ กี้กูไปทิ้งทำไมเอาแล้ว
Everyone's almost dead.
ยิงให้หมดเลย
กูคนยิงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย อ่าเอ้ย
Ow, that really hurt. Oh, hey, Team Monkey.
โอ้ my god โอ้ my god ด่า
คิวคิว
ยิงมายิงมา ยิงยิง
คิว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  Fuck you แล้วกูโดนตายแล้ว
งั้นไปหาหอคอยนะ
I do.
เออเดี๋ยวกูไปหาหอคอย
ยิงแม่งให้หมดเลยสัตว์
กูอยู่บนสุดเลยอะ
Wrong side, mate. Wrong. You gotta go to the other side.
มอนกี้อ่ะมันมันจะเอามึงแล้วเต้ เอาแม่งก่อนเลยนะ robot อ่ะมันชื่อ robot อ่ะ
คิว
That was bad.
โอ้ยใครใครยิงกู
หอคอยใครบวกกันวะ
กูกับไอ้
Ow, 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 ow.
โรบอทเวอร์
He's chasing me, he's shooting me.
โรบอทตายยัง
ตายแล้วโดนกูยิงตายหาไปแล้ว
โอเค
โอ้ยใครใครยิงกูก็ไม่รู้
เยี่ยม กูไม่ต่อแล้วกูเจอ robot กูยิงก่อนเลยอ่ะ
ยิงกูนะ แต่เมื่อกี้ใครไม่ยิงกูก็ไม่รู้ ความมืด
Oh, I'm getting shot. Oh, there's a guy in the tent.
I see the guy in the tower.
เนี่ยกูเอา
I am
Monkey
sniper มาแล้ว
the Flash
Team Monkeys.
เตะกูเอามาแล้วยิงแม่งให้หมดเลยสัตว์
เฮ้ยกูเหลืออีกสองนัดอะ
อ๋อมึงมึงอยู่ข้างบนนี้กันนะ กูดูดูข้างล่างให้เพื่อน
เฮ้ยกระสุนจะหมดอะเอาไงดีอะ
He's disguised as someone
มันไว้ใจใครแล้ว
มาแม่
โลกนี้มันอยู่ยาก
เปลี่ยนย่าง ไม่แพง
มึงอยู่ไหนอะเต้
Hey, ow, ow. Okay.
Hmm, you there?
Trying to shoot me?
Well, someone punching
Tried to shoot me in the head.
Yeah.
อยากยิงไอ้ robot เว้ยว่ะกูยังไม่ได้ยิงเลยสัตว์
Anybody hear that deagle shot? One shot, one shot. That was me. I wasn't the deagle one.
ยิงก่อนได้เปรียบบอกเลย มึงยิงตำรวจได้ไหมเฮีย
เออกูยิงตำรวจ
I like this guy.
มึงยิงตำรวจหาพ่อมึง
อ้าวยิงไม่ได้อะ
มึงยิงทำไมอย่างนี้เราก็มันเขาถามว่าเราเป็นเกรียนเซิร์ฟของแท้แล้วนะ
ก็กูเป็นโจรอ่ะ
ทำเงินจอเหรอ
เออฮะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นธรรมดากูเลยไม่ได้ยิงไอ้ตำรวจมันยังไม่ตายด้วยกูดูผิด
sorry sorry
Why did you shoot him, Peppy?
sorry
พวกมึงนี่แม่ง
อุ้ย
There's a guy up in the...
คนอื่นมันไม่เท่าไหร่เว้ยไอ้เหี้ย robot อะ ตาหน้าเจอเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมเอาไม่เหมือนเดิมอะ
I was monkey the traitor.
โอ้ยตายเลยกู
อ้าวใครยิงวะ โจรมึงคนไหนมั่ง
ฮะ
แหมมันไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้ดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อ้าวอ้าว
เฮ้ยทำไมกดแท็บกดแท็บไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวศาสตร์ ศาสตร์ detective เอาเหรอ อ้าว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 อยาก
น่ามึงยิงแม่งให้หมดเลยมึงยิงแม่งให้หมดเลย
อ้าวอยากเล่นไง detective detective ยิงกูก่อนนะกูไม่ผิด
เนี่ยไอองค์น้องชายอ่ะของชายอ่ะเอาแม่ง
เฮียเนี่ย
ยิงแม่งเลย
เป็นใช่ปะ
อืม
ที่สองพันสิบหกเลยฮะ
อ้าว
อุ้ย
ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนนี้ตำรวจเขาทำหน้าที่ของเขาที่ดีที่สุดแล้ว
แล้วมึงเป็นโจรเหรอ
กูไม่เป็น
เอ้า แล้วมึงยิงคนอื่นแล้วตายด้วยนะ
ไม่มันยิงกูก่อน ของกูอยู่ดีๆของกูอยู่ดีๆไอ้เชี่ยนั่นแหละ
กูกูไล่ยิงเลยอ่ะกูเป็นโจรกูไล่ยิงตำรวจอ่ะ ตำรวจเรายิงไม่ตายเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเราบอดหนีไปแล้วว่ะเพื่อน
โดนกูยิงตายหายเลย
อะไรวะหนีไหมวะ
มันมันมันอยู่บนหอคอยคนหนึ่งอะเพื่อน
อ้าวก็เนี่ยคนนี้ไง
ตำตำตำรวจอะ